หนูยอมหนูไม่โอเคหรอกค่ะเพราะว่าหนูปิดก่อน
เนี่ยครับ
แต่หนูไม่รู้ว่าคุณออกหรือไม่ออกหนูไม่รู้ค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
แย้งสิทธิ์ตรงนี้
ค่ะ
ตามมาตรา 3 อนุ 5 แห่งพระราชบัญญัติสถานบริการอสส 509 อันนี้ข้อกล่าวหาแรกครับ
ค่ะ
เขา แต่ถ้าเราไม่จำหน่ายสินค้าอยู่แล้ว
ต่อมานะครับ ที่เจ้าพนักงานจับโดยไม่มีหมายจับเพราะ พบการกระทำความผิด ที่ได้กระทำผิดซึ่งหน้าดังได้บัญญัติไว้ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 80 ต่อมาครับ ขออนุญาตแจ้ง สิทธิให้กับผู้ถูกจับได้ทราบนะครับว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ 2ถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการคดี ในการพิจารณาคดีได้ ที่ทั่วไปนะครับ 3ครับผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะพบ และปรึกษาทนายผู้ซึ่งเป็นทนายความ และ4ครับถ้าผู้ถูกจับประสงค์
ซี่มะพร้าวมึงเองไง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ก็จะเป็นรูปที่เข้ามา
อันนี้ตอนกี่โมง
ตอนเที่ยงคืน15ครับ
ก่อนที่จะเข้าชาร์จนะครับในส่วนของสาย
นะครับ ครับอันนี้ทำอยู่ข้างใน หัวหน้าบิ๊ก ต่อตามคำแถลงเลย ตามคำแถลงเลย ได้ครับ
มันมีเรา
มีดับเดิมอยู่ครับนะ
เดี๋ยวอาจจะยืนก็ได้ แต่ว่ามีเก้าอี้เขาเตรียม
แล้วตอนแจ้งข้อกล่าวหาก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ฮะโทษนะถ่าย
ไม่มีข่าวการเมืองอะไรถึงมานี่ได้นะ สถานที่ก็คงมีแค่นี้นะก็เดี๋ยวก็จะเริ่มอันนี้เป็นรูปเมื่อวานที่ ผมว่ายืนแถลงที่จะนั่งยืนดีกว่ายืนหลังยืนเอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ว่า นี่จะเป็นรูป
บอยถ่ายเปิดด้วย
แต่เราก็ปล่อยเขาหมดเลย
ค่ะปล่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
บันทึก
ร้าน
ก็เป็นการแถลงข่าวในเรื่องของผลการปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมค่ะที่ลาน
พูดเก่ง พูดเก่ง เราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
BostonRangsit นะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ พร้อมด้วยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครอง และท่านภาสกรบุญยลักษณ์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และในวันนี้นะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านทั้งสาม
สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เพื่อแถลงข่าวให้ ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ หรือเมื่อเช้านี้ดีกว่านะครับประมาณตอนตี 2เนี่ยก็ได้มีการ เข้ามา จับกุมนะครับการกระทำอันเป็นความผิดกฎหมายนะครับที่ร้านบอสตันแห่งนี้ เนื่องจากเป็นสถานบริการที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เปิด บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดตลอดจน พบว่ามีเยาวชนนะครับจำนวนถึง81คนซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ มีอายุที่ น้อยกว่า 20 ซึ่งก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับเราได้เข้ามา โดยมี การ บุคลากรทางการข่าวได้เข้ามานะครับทำการสืบ ก่อนหน้านี้มาแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็ ดำเนินการที่มีการวางแผนล่วงหน้าอันนี้ที่ต้องบอกก็คือเพื่อจะให้ ผู้ประกอบการทั้งหลายได้ทราบว่า เราคงไม่มีปัญญาที่จะเข้ามาทันทีทันใดหรอกนะครับทุกอย่างจะต้องมีการดำเนินการ นะครับก็บอกไว้เลยว่ามีสายลับมีอะไรเข้ามานะครับเพื่อที่ให้ท่านทั้งหลายจะได้ทำ ประกอบกิจการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยเราก็ได้ส่งสายลับเข้ามานะครับระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ พบว่ามีการกระทำผิดอย่างชัดเจนนะครับเมื่อคืนก็ได้มีการ ใช้กำลังของ ฝ่ายปกครองของจังหวัดปทุมธานีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านได้นำกำลังเข้ามาจับกลุ่มแล้วก็ได้พบการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับก็ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลังจากเข้ามาจับกลุ่มแล้วทางท่านนายอำเภอเมืองนะครับ ท่านวิพรเนี่ยแววศรีผ่องเนี่ยนะครับท่านได้มาดำเนินการด้วยตนเองแล้วก็ได้รายงานมาว่า ขณะถูกจับกุมแล้วเนี่ยเจ้าของร้านก็ยัง ไม่ให้ความร่วมมือนะครับและมีการต่อว่าต่อขานกล่าวบริพาท นะครับ ด้วย วาจาที่ ไม่ควรจะใช้กับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการของรัฐที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ พยายามที่จะขัดขืนการ จับกลุ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าคือ ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ยังทำตัวเกเรเช่นนี้อีกเนี่ยก็ มันไม่ได้ทำให้ตัวเขาเนี่ย มีจะได้รับความร่วมมือใดๆจากรัฐเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเจอกิริยาแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็มีการ ต้องมีการตั้งสมมติฐานไว้ว่าการที่ เจ้าของร้านนะครับซึ่งเป็นชายแล้วก็ได้เรามีชื่อหมดแล้วเนี่ยนะครับ ได้กระทำกิริยาเช่นนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เราสามารถตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมได้ว่าที่มาคอยสกัดขัดขวาง ขนาดนี้แสดงว่าอาจจะมีอะไรที่ ผิดกฎหมายมากกว่านี้ซ่อนเร้นอยู่ สถานบริการเฉยๆเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ตรวจค้นให้ละเอียด ที่สุดนะครับละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็คำให้การต่างๆมันก็จะทำให้น้ำหนัก ของคำให้การของเขาเนี่ยลดน้อยลงไปขนาดวันนี้เข้ามาที่นี่เนี่ยก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือนะครับต้องเข้าทางประตูด้านข้างประตูหน้าก็ไม่ทราบว่ามีเหตุผลอะไรถึงไม่ให้เข้านะครับก็ต้องถือว่าอันนี้ไม่มันก็จะทำให้โทษหนักขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ใดๆเลยต่อผู้ประกอบการ และนอกจากนี้ก็ยังได้ทราบว่ามีการ พอ คนที่มาเจรจาพูดคุยนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะครับเมื่อถึงเวลาทางท่านนายอำเภอ เมืองจังหวัดปทุมธานีกำลังจะแจ้งข้อกล่าวหาเขาก็เอาสุภาพสตรีรายหนึ่ง มาบอกว่าคนนี้คือเจ้าของร้านก็คือพูดง่ายๆเอาแพะมารับแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับไม่เป็นไรหรอกครับ เราไม่ได้สนใจว่าใครจะผิดหรือใครจะถูกแต่อย่างน้อยเข้ามาตรงนี้สถานบริการแห่งนี้ก็จะถูกปิดนะครับเป็นเวลา5 ปีไม่สามารถดำเนินกิจการใดๆต่อไปได้ในเรื่องของ การทำให้เป็นสถาน บันเทิงหรือสถาน บริการ ในรูปแบบนี้นอกจากจะเอาไปเช่าทำอย่างอื่นไปขายของ นะต้องทำตามกฎหมายที่ระบุไว้อย่างเคร่งครัด ในเรื่องของ ข้อกล่าวหานะครับ ก็ มีอยู่ 4 กระทงหลักๆด้วยกันตอนนี้นะครับก็คือถือว่าร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 อันนี้เป็น ถือว่าเป็นประกาศที่ถูกกฎหมายถึงแม้ว่าจะออกมาโดยหัวหน้าคณะคสช.แต่ก็เป็นการออกมาเพื่อบังคับใช้กับ สถานบริการสถานบันเทิงที่ตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมายปล่อยให้มีการเสพสุราปล่อยให้มีอาวุธปล่อยให้มีเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้ามาเที่ยวปล่อยให้มียาเสพติดปล่อยให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็จะเข้าข่ายนี้นะครับ ยินยอม ข้อหนึ่งก็คือยินยอมหรือปล่อยปละละเลย ให้ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการ ข้อ 2 ก็คือขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ข้อ 3 ก็คือเปิดทำการเกินเวลาตามที่กฎหมายกำหนด ข้อ 4 ก็คือขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนดเวลาที่กฎหมายบัญญัติ นะครับแล้วก็ยังทราบมาว่า ใบอนุญาตก็ไม่มีที่จะให้เป็นสถานบันเทิงได้เพราะฉะนั้น การขายอาหารไม่ว่ากันนะครับแต่ขายจะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราก็ขายได้ถึงเพียงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ขายให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ได้หลังเที่ยงคืนแล้วนะครับถ้ายังขายสุราอยู่ก็แก่กับเด็กอายุ 20 ปีก็คือต้องถือว่าตั้งใจมีเจตนาที่ฝ่าฝืนแล้วก็กระทำ ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับ เที่ยวแล้วก็ได้ให้ทาง นายอำเภอปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องได้ ให้คำแนะนำตักเตือนนะครับแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับแล้วก็ปล่อยตัวพวกเขากลับไปก็หวังว่าพวกเขาคงจะ ระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ ให้ได้รับทราบกันทุกคนแล้วว่าสิ่งที่เขา อายุไม่ถึงแล้วมา บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่ผิดหนักๆก็คือเจ้าของร้านที่ต้องพยายามรักษากฎหมาย นะครับให้มากที่สุด ทางกระทรวงมหาดไทย ยังยึดมั่น ในเจตนารมณ์ที่จะเข้า ปราบปรามการกระทำผิดนะครับโดยเฉพาะยิ่งการกระทำที่มีผลต่ออนาคตของเยาวชนของชาติอันนี้เราคงปล่อยให้ ดำเนิน การที่ผิดกฎหมายเช่นนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับ เราทราบดีครับว่ายังมีหลายแห่งที่เปิดอยู่นะครับก็ ขอให้อย่าทำผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับเราก็คงจะต้อง ดำเนินการไปเรื่อยๆจนกว่า ทุกคนจะหลาบจำนะครับไม่มีความคุ้มค่าเลยนะครับลงทุนกันมากมายมหาศาลแล้วก็ถูก ปิด กิจการตามกฎหมายเลยนะคำสั่งที่ปิดเนี่ยไม่ปิดก็ไม่ได้นะครับผู้ว่าจะรู้สึกสงสารรู้สึกเห็นใจตามคำให้การใดๆเนี่ยผู้ว่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องลงนามปิดสถานที่เป็นเวลา5 ปีซึ่ง กิจการแบบนี้นะครับกิจการ ร้านอาหารกิจการสถานบันเทิงสถานบริการ เหล่านี้เนี่ย5 ปีก็ต้องถือว่าก็ ถ้าจะเริ่มก็ต้องเริ่มกันใหม่หมดแล้วไม่สามารถเอา สิ่งของหรือทรัพย์สินเดิมๆมา ดำเนินการต่อไปได้นะครับก็เหมือนเปรียบเสมือนการปิดเป็นการถาวรนะครับซึ่งไม่เป็นผลดี กับผู้ประกอบการใดๆทั้งสิ้น
ที่บอกผู้ชาย ตอนแรกเจ้าของร้านเป็นผู้ชายตอนหลังก็มีการ
มีรูปอยู่มีชื่ออยู่นะครับ
ไม่ถามว่าผู้หญิงเนี่ยเราจะดำเนินคดีด้วยไหม
ก็ถ้าเขา
ถือว่าช่วยเหลือกันละ
เราก็ต้อง ใช้วิธีการ สืบสวนสอบสวนนะครับก็ใครเกี่ยวข้องก็โดนหมดนะครับตอนนี้ ต่อให้เป็น เขาเรียกเป็น ตัวแทนเป็นนอมินีนะครับก็ ถ้าเขารับว่าเขาเป็นนอมินีเขาเป็นเจ้าของเขาก็ต้องโดนด้วยนะครับร่วมกันกระทำความผิดถึงแม้ว่า ไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยก็ตามนะครับแพะก็ผิดคนก็ผิดผิดทั้งคนทั้งแพะนะครับโอเค
ท่านคะ มีคนตั้งข้อประเด็นสงสัยว่ามันเป็นเพราะคนละขั้วการเมืองหรือเปล่าท่านกรมการปกครองถึงได้เข้าวันนี้ค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกันล่ะครับผมมา กับท่านผู้ว่ากับท่านอธิบดีนี่ครั้งนี้มาครั้งที่6ที่7แล้วมั้งปทุมนี่ยาเยอะเหลือเกินนะครับผับก็เยอะ ปิดตั้งแต่สมัยชื่ออะไรนะ
เอเวส
เมมคลับตั้งแต่ปิดมาเยอะแล้วครับแล้วก็มาหลายครั้งแล้ว 2-3 สัปดาห์ที่แล้วก็มานะครับไม่เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ปราบปรามการกระทำที่เป็น ที่ผิดกฎหมายนะครับ
เปิดมาปีเศษนะครับและพฤติการในการเปิดสถานบริการเนี่ยมีลักษณะของการยินยอมปล่อยปละ ให้เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการนะครับซึ่งทางอำเภอเมืองเนี่ยได้เข้าตรวจหลายครั้งแต่เนื่องจากเจ้าของสถานประกอบการแห่งนี้เนี่ย ได้ ดำเนินการในหลายเรื่องนะครับที่หลอกล่อเจ้าที่ ว่าสถานบริการนี้ปิดตามกำหนดแต่ยังคงเปิดบริการอยู่ ซึ่งทางจังหวัดเองเมื่อรับทราบนะครับได้มอบหมายฝ่ายความมั่นคงนะครับร่วมกับทางอำเภอเมือง ในการที่จะวางแผนแล้วก็ส่งสายลับเข้ามานะครับจริงๆแล้วเราส่งสายลับเข้ามา2รอบด้วยกันนะครับมีรูปคลิปต่างๆที่เห็นถึงการปล่อยปละให้เยาวชนต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยเข้าใช้บริการนะครับจึงเป็นที่มาของการนำกำลังเข้ามาจับกุมในครั้งนี้ครับ คือในส่วนของการจับสถานประกอบการคล้ายสถานบริการเนี่ยก็เป็นการดำเนินการทั่วไปนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย ทางจังหวัดเองได้เคยเชิญผู้ประกอบการมาร่วมประชุมนะครับแล้วก็ร่วมพูดคุยในเรื่องของแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยตรงที่ท่านเน้นย้ำอยู่สม่ำเสมอนะครับ สถานบริการที่ทำถูกกฎหมายในจังหวัดส่งเสริมอยู่แล้วอยากให้ประกอบธุรกิจแต่กรณีที่ท่านละเลยฝ่าฝืนกฎหมาย อันนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงมหาดไทยยอมไม่ได้สถานประกอบการคล้ายสถานบริการนะครับสถานบริการจริงอยู่มีอยู่ไม่กี่แห่งนะครับเนื่องจากว่า ในพื้นที่ของจังหวัด ปทุมธานีเราไม่ได้มีโซนนิ่งไม่สามารถที่จะขอใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น สถานประกอบการต่างๆต้องอยู่ภายใต้กฎหมายคือสามารถเปิดบริการได้ภายใน
ผิดกฎหมายยังมีตัวเลขให้เลยนะผิดกฎหมายจับ
เวลาที่กำหนดเท่านั้น นะครับแต่หากมีการละเลย
อืม
เกินกำหนดนะครับก็จะเข้าข่ายสถานบริการ
เป็นภัตตาคารขออนุญาต
ขออนุญาตเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหาร
ที่ไม่รับอนุญาต
ก็เที่ยงคืนปีหนึ่งถึงปีหนึ่ง
ดูเพราะว่าเขามีบันทึกจับกุมอยู่ มีเด็ก มีเกิน20ไหมฮะ
เกิน20
มีเกิน20ก็มีฮะเกินนี้เราก็ปล่อย
เกิน20ก็รอดไป
ไม่เกี่ยว
ไม่ถือว่า แต่
เผื่อด้วยนะเผื่อด้วย เผื่อมากเผื่อมาก